สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านส้มตำปห้าสิบนะคะ จริงๆเนี่ยร้านเนี้ยชื่อว่าส้มตำปหนึ่งนะ แต่ว่ามาเปิดที่ยิ่งเจริญสแควร์เนี่ยเป็นสาขาที่ห้าสิบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขามีเมนูอะไรน่าทานมาก พี่เขาบอกหนูว่าตรงนี้นะคะ ที่แปะเอาไว้ทั้งหมดเนี้ยก็คือเป็นเมนูขายดีของที่ร้านค่ะ เมนูแนะนำของที่ร้านนะคะ ก็จะเป็นเหล่ากุ้งสด ยำหอยแครงยำหมูยอ ยำแซลมอน ยำกุ้งสดนี้เดี๋ยวสองอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เราจะพามากินกัน อ้าว ตอนนี้เราก็ได้เมนูอาหารกันมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งไปทั้งหมดสามเมนู เขายังมีนี่อีกนะคะ ขนมจีนกับแคบหมู กินกับยำส้มตำบอกเลยว่าน่าจะแซ่บมากๆ อ่า เรามาเริ่มกันที่อันนี้ดีกว่า ยำแซลมอน ดูดิ ทุกคนดูดิความแบบแซลมอนชิ้นใหญ่ ชิ้นโตมาก อ่ะเดี๋ยวเราลองชิมกันก่อน คลุกกับน้ำปลาร้านัวๆนะคะ บอกเลยว่าฟินมาก อื้อหือ อร่อยมาก ให้เลยจานเนี้ย ขอขนมจีนเพิ่มหน่อย อืม แล้วขนมจีนนะคะทุกคนเราก็ราดกับน้ำปลาร้าแบบ นี่ฉ่ำๆไปเลย ยำกุ้งสด ตัวโตๆชิ้นเบิ่มๆแบบนี้เลย นี่ค่ะกินกับหอมแดง ฟินปะดู อื้อหือ อร่อยมากอ่ะ กุ้งสดมากแล้วก็ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่แล้วก็นี้เป็นไฮไลท์ของเขานะคะ เป็นส้มตำปูปลาร้าที่ใครมาคือต้องสั่ง มาพี่มา หืมมีโคตรนัว นี่ ให้เลย ให้เลยสิบสิบเอาไปให้หมดเลย ถ้าใครอยากมานะคะ เจอกันได้นะคะ ที่ยิ่งเจริญสแควร์ชั้นหนึ่ง Take Home นะคะ ร้านส้มตำปหนึ่งทับห้าสิบนะคะ มีห้าสิบสาขาแล้วไม่อร่อยได้ไงดูดิ